สวัสดีครับผมชื่อซันโอเควันนี้ผมจะมาพูดเรื่องทำไม Discord ถึงปลอมตัวเป็นโกรกาเขามีแผนร้ายต่อเอเควสเทรียหรือเปล่าเรามาดูกันเลยโดยก่อนที่จะเข้าเรื่องเนี่ยผมก็ขอพูดบางอย่างก่อนนะผมว่าไอ้เรื่องเนี้ยคุณก็น่าจะรู้กันมาเป็นปีกว่าๆแล้วซึ่งผมก็เพิ่งจะมาพูดตอนนี้แต่ก็ไม่เป็นไรคุณก็ช่วยๆฟังกันหน่อยแล้วกันโอเคอย่างที่เรารู้กันในซีซั่นเก้านะก็จะเป็นการรวมตัวของเหล่าตัวร้ายทั้งหมดใน My Little Pony ก็จะมีสามตัวที่จริงมีสี่แต่ถูกปราบไปหนึ่งแล้วก็จะมีตัวละครเพิ่มมาอีกหนึ่งนั่นก็คือโกกราซึ่งสุดท้ายแล้วเราก็จะมารู้ทีหลังว่าโกกราคือ Discord ที่ปลอมตัวมาแล้ว Discord ใช่โกรกาจริงหรือไม่ถ้าอิงตามทฤษฎีของคุณ
Sawtooth waves.
ก็จะบอกไว้ว่า Discord ไม่ใช่โกกราแล้ว Discord ปลอมตัวเป็นโกรกาทำไมกันโดยซีซั่นเก้าตอนที่แปดเราก็จะเห็นโกรกาได้สั่งให้พวกเหล่าตัวร้ายเนี่ยได้ไปเอากระดิ่งของโกรกาที่อยู่บนยอดเขาโดยในตอนแรกเนี่ยเหล่าตัวร้ายก็ไม่ได้ทำงานด้วยกันเป็นทีมซึ่งในการที่จะไปเอากระดิ่งมาเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะว่าถึงแม้คุณจะเป็นเพกาซัสที่บินได้ก็ไม่สามารถบินเข้าไปเอาได้เพราะว่าบนยอดเขามีลมที่แรงมากและในป่าที่ตีนเขาก็เป็นแหล่งที่อยู่ของสัตว์ร้ายมากมายและถึงแม้ว่าคุณจะปีนไปถึงยอดเขาแล้วแต่ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะเข้าไปเอาได้เลยเพราะว่าหน้าปากถ้ำมีเวทมนต์ที่คอยปกป้องกระดิ่งอยู่และต้องใช้เวทมนต์มหาศาลเพื่อที่จะเปิดมันเข้าไปซึ่งมันแทบไม่มีทางเป็นไปได้ถ้าหากเหล่าตัวร้ายไม่ได้ร่วมมือกันซึ่งในสุดท้ายแล้วเหล่าตัวร้ายก็ร่วมมือกันแล้วที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับการที่ Discord ปลอมตัวเป็นโกกาล่ะผมคิดว่าที่ Discord ปลอมตัวเป็นโกกาเนี่ยก็เพื่อที่จะให้เหล่าตัวร้ายได้รู้ถึงมิตรภาพโดยเราจะเห็นจากภารกิจที่โกกาได้ให้เหล่าตัวร้ายไปทำซึ่งมันต้องทำงานเป็นทีมและการทำงานเป็นทีมก็จะช่วยให้ก่อเกิดมิตรภาพซึ่ง Discord เนี่ยก็เกือบทำได้สำเร็จแล้วนะเราจะเห็นจากตอนท้ายของตอนที่แปดเหล่าตัวร้ายเนี่ยก็เริ่มที่จะดูเหมือนจะเป็นเพื่อนกันมากยิ่งขึ้นแต่ว่าคริสลิสดันดื้อขึ้นมาซะก่อน จึงทำให้แผนของ Discord ไม่สำเร็จแล้วก็เป็นดั่งตามที่เราได้ดูกันในซีซั่นเก้าและสรุปแล้วแผนของ Discord ก็ไม่ใช่แผนที่ชั่วร้ายอะไรแล้วก็เป็นแผนที่หวังดีต่อเอควเทียด้วยซ้ำก็นับได้ว่า Discord เนี่ยก็เป็นตัวละครที่ดีตัวหนึ่งเลยนะหลังจากที่ถูกปราบมาแล้วก็ถ้าแผนของ Discord เนี่ยสำเร็จขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะว่าถ้าตัวละครร้ายพวกนั้นได้รู้ถึงมิตรภาพตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นอืมน่าสนใจ ก็ต้องขอขอบคุณคนที่ฟังผมมาถึงตอนจบแล้วก็คลิปต่อไปเนี่ยผมก็ยังไม่รู้นะจะทำเกี่ยวกับอะไรคุณก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะแล้วก็ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะผมว่าถ้า sub ถึงห้าสิบ sub เมื่อไหร่เนี่ยผมน่าจะมาเล่าเกี่ยวกับว่าผมชอบ My Little Pony ได้ไงก็อย่าลืมกด sub ให้ผมถึงห้าสิบ sub ด้วยนะโอเคแล้วสำหรับคลิปนี้คุณคิดว่าแผนของ Discord ที่จริงแล้วคืออะไรแล้วถ้าหากแผนของ Discord สำเร็จมันจะเกิดอะไรขึ้นก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะโอเค แล้วสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน Good luck.
ซึ่งผมคิดว่าที่โกกาปลอมตัวเป็น Discord เนี่ยเอ้ย